เนื้อที่สามไร่ก็จะเป็น ทางนี้ก็จะเป็น
อืม
หมักทั่ว
ถั่ว
หมักทั่วหมดแล้วก็เลยมาปลูกทางนี้ แล้วก็หน้าหนาวก็สิลงทางนี้อีก
อืม
ครับครับ
พู้นล่ะครับ ปลูกเต็มพื้นที่เลยครับผม
นี่นี่แม่เพิ่งตัดไปขายหอมทอง
พู้นล่ะ
จ้ะ
อุ้ย ห้าหกปีข้างหน้าครับผม เห็นผลเลยครับ เห็นผลเลยครับ พู้นล่ะ อันนี้คือเนื้อที่สามไร่นะครับ ผมจะสาดให้เบิ่งไกลๆเนาะนะครับ ผู้ใดสิประยุกต์ใช้ในพื้นที่นะครับ เนาะบ่ต้องเฮ็ดข้าวหลายดอกครับขอให้มีน้ำ อ่า พู้นล่ะพู้นพู้นพู้นนะครับต้นยางนาว่าซั่นว่าใส่เชือกเฮ็ดเรียบร้อยแล้ว เนาะพื้นใช้พื้นที่ให้เต็มผล ฮะปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกครับ นี่คือโมเดลโคกหนองนาโมเดลนะโคกหนองนาโมเดลนะครับเนาะ นะ <coughs> เข้าใจนะครับคอนเซปต์ว่าโคกหนองนาโมเดลมันคือหยังว่าซั่นว่าเนาะ อันนี้ก็คืออ่าเพิ่นได้รับรางวัลแล้วล่ะนะครับ เนาะเพิ่นสามารถจัดการพื้นที่เพิ่นได้ นะครับ นี่บักถั่ว บักถั่วครับบักถั่วอุ้ย บักถั่วปลูกให้กิน อาเห็นบ่ นี่ ปลอดสารครับ นี่คือความสุขของคนอยู่กับธรรมชาตินะครับ ความสุขของคนอยู่กับธรรมชาติเป็นแบบนี้นะครับ ในน้ำก็สิมีปลาโอ้บ่อึดบ่อยากเพิ่นว่ายามบุญเนี่ย ทางพู้นเป็น อ่ากล้วยน้ำว้า ยามบุญห่อกับข้าวต้มเนี่ยโอ้บ่อึดครับคนมาเอาเนาะนะครับแบบเป็นเงินเป็นทองพู้นนะครับเนาะ อ่าคือปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกที่เหลือก็ขายคือว่าล่ะครับเนาะอันนี้คือ อ่าธรรมชาติของคนที่สามารถจัดการพื้นที่ได้นะครับ อ๋อ โอ้บักแข้งก็มีโอ๊ยคิดฮอด แกงใส่หน่อไม้เด้เนาะครับเนาะคือสิแซ่บเนาะ ว้าบักแข้งงามๆโอ้ย อาครับเนาะสิพาเพิ่นพาชมอีกรอบหนึ่ง อุ๊ยอิหยังในปาก สาปลาเนี่ยโอ๊ยถ้าปล่อยปลาเนี่ย ปล่อยต้นฝน เก็บปลายหนาวโอ้ สุดยอด